คือพี่เออะคือพี่เอเมื่อวานอะคะ่ะคือเราต้องทางออแกไนน์บอกว่าให้พี่เอต่อคิวสัมภาษณ์เอเดียก็คือเราเป็นเหมือนกับว่าผู้ใหญ่ก็สัมภาษณ์คนสุดท้ายก็เลยต่อคิวคนแรกก็เหมือนพี่พีแต่พี่แก้มหมคนที่สองก็อะแล้วพี่เป้ยแล้วเราต่อคิวจากพี่เป้ยโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยเราก็ทักทายแขกในงานเยเดียค่ะภาษาดารา,าน้องใหม่แล้วก็เสร็จป,ปุ๊บพี่เป้ยเออ น้ำตาไหลวิ่งออกมาไอเดียค่ะเราใฐานะผู้ใหญ่ในวงการไอเดียค่ะต้องเข้าไปหาลูกไอเดียก็พี่เป้ยโดยไม่ถามเรื่องราวว่าเกิดอะไรขึ้นก็เอากระดาษทิชชู่ซับน้ําตาไอเดียค่ะพี่ตกใจไหมย่ะตกใจอ่ะตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็น้องๆน,นักข่าวมาก๊ะซีไปฟังว่าเหมือนถามคําถามอะไรไปแล้วพี่เป้ยแบบว่าเหมือนเหมือนจีดแล้วก็น้ําตาไหลไอเดียค่ะนั่นแหละค่ะพี่เอก็ดูแค่นี้เองโดยไม่รู้เหตุการณ์อะไรมาก ไม่เคยทราบไม่ไม่ทราบอะไรเลยค่ะเหมือนพี่เอต่อแถวเพื่อจะสัมภาษณ์นักข่าวต่อเลยได้ยืนต่อจากพี่เป้ยเลยได้อยู่ติดกันก็เลยได้แบบว่าได้ลอบใจพี่เป้ยอย่างเนี้ยค่ะแล้วพี่เอก็ต้องสัมภาษณ์น้องๆนักข่าวต่อก็เลยบอกพี่ๆทีมงานว่าช่วยดูแลพี่เป้ยดูแลพี่เป้ยหน่อยอย่างเนี้ยเอาพี่เป้ยไปส่งที่รถอะไรแบบเนี้ยค่ะทีมพี่หน่อยเป็นอัญชิตาที่เราเปิดตัวดีดูโ,โค้ดเมื่อวานนะคะก็เลยเอาคนไปส่งเลยประมาณนี้ค่ะ

เขาจะคุยกับนักแสดงทุกอย่างพี่ก็ไม่รู้ฝั่งของบ้านพี่เป้ยที่เจอมาว่าเจออะไรบ้างแต่พี่พูดในตัวอย่างของพี่เอะค่ะเวลาพี่ทำงานเหมือนเราเล่นซีรีส์วตอนนี้พี่เอทำเรื่องรักษาศูนย์เน,นี้ยค่ะ เวลาพี่จะเล่นบทอะไรแบบนี้เราต้องให้ผู้กำกับอะค่ะไปนั่งคุยกับนักแสดงก่อนให้เคลียร์เนียค่ะว่าเขาเล่นได้แค่ไหนอะไรยังยไงเนี่ยค่ะถ้าเล่นไม่ได้เราก็ต้องอธิบายเหตุผลซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายนักแสดงและทั้งฝ่ายผู้กำกับแต่ถ้าเราคอมพลีมไม่ได้ให้ลงตัวกันไม่ได้เราก็ต้องมีวิธีที่จะเหมือนกับเขาเรียกแยกแยะในทางที่มันดีขึ้น เพื่อจะไม่ให้ทุกใครทุกคนลำบากใจอันนี้ค่ะอันนี้พูดในฝั่งตัวเองไม่พูดในฝั่งคนอื่นเลยเพราะว่าไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นแต่พูดในฝั่งตัวเองจริงๆอันนี้ค่ะนะครับเานี้เขึ้นกับพี่เอช่การที่มีการพหมดยไม่กับไม่ไม,ไม,ไม่ไม่เคยส่วนมากพี่เอหาเงินอยู่หลังบ้านไม่ค่อยไปหน้ากองเท่าไหร่เหมือนละครรักษาศูนย์พี่เอก็ขายของทั้งวันไม่ได้ไปที่กองแต่พี่เอก็บอกกับทางกองอะค่ะว่าทําอะไรก็แล้วแต่ ให้ยึดความสบายใจของนักแสดงเป็นหลักอะไรอย่างเนี้ยค่ะพี่เอกก็จะพูดแบบนั้นแล้วก็ให้มันไปกันได้เพราะเราไม่ได้ทําละครเรื่องเดียวอะคะ่ะเราต้องทําไปอีกยาวอะมันคืออาชีพในชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะพี่เอก็เลยบอกทีมงานประมาณนี้นะค่ะนะครับ นักแสดงทจับูกับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆเหมือนก,กันค่ะมันก็ต้องตกลงกันทุกอาชีพอะค่ะไม่ใช่อาชีพนักสแสดงเหมือนเราทําสัญญาอะไรคู่ค้าคู่ขายอย่างนี้ยเหมือนเป็นแม่ค้าค่ะไปทําสัญญาเช่าที่กับห้างอไย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องชัดเจนเหมือนแบบไปดูที่ในห้างแล้วมันไม่เหมือนกับที่เรา,เา,ด,เาดูในรูปอ่างเนี้ยเราก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพี่ว่ามันต้องสําคัญคือข้อตกลงซึ่งกัรและาันียงเนี้ยค่ะแต่พี่เอไม่ว่าใครไม่ว่าคนอื่นเลยนะคะพูดในมุมตัวเองหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยคะ ก็ต,ตกใจอย่างนี้ค่ะอินดูพี่เป้ยว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้เราก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเราก็เอากระดาษทิชชู่มาซับแล้วก็กลัวเครื่องสำอางจะแบบซับ<ล>ไม่สวยไม่เหมือนช่างอย่างนี้ค่ะก็บอกพี่เป้ยขาเอากระดาษทิชชู่แล้วพี่เป้ยซับเองอได้ไหมคะพี่เอกลัวว่าซับไม่เป็นเหมือนช่างไนประมาณนี้ค่ะอินดูอินดูอินดูทุกคนอย่างนี้ค่ะน้องๆกันอย่างนี้ค่ะแต่ทุกอย่างก็แล้ว ก็ต้องไปเคลียร์กันหลังบ้านพี่ว่าสุดท้ายจบที่คอมโพรไมซายะค่ะดีที่สุดเอเดียคาประมาณชฉีเยพี่อยบอกว่าทำงานมา20ปีไม่เคยเจออะไรแบบไม่เคยเลยพี่ในฐานะที่รู้จักพี่เป๊่อยเขาเป็นคนยังไงคะน่ารักค่ะพี่เป๊่อยน่ารักมากเราก็เราก็ค้าขายด้วยกันด้วยอเงี้ยคาหลายหลายอย่างพี่รู้จักของพี่เป๊่อยในมุมของเป็นน้องเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ในมุมทํางานเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยเป็นผู้จัดอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่มุมน้อง ไปเป็นน้องที่น่ารักมากเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนชัดเจนทุกอย่างอย่างเนี้ยคะ่ะที่พี่เอสัมผัสอย่างเนี้ยแล้วพี่เอว่าทุกคนอะ่ะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นหรอกคะ่ะทุกฝ่ายพี่เอมั่นใจอย่างเนี้ยคะ่ะแต่สุดท้ายตอนจบทุกคนก็ต้องมานั่งคุยกันอันนี้พี่เอไม่กล้าวิจารณ์คนอื่นนะคะแค่นี้ก่อนในไมค้าพี่เอกลัวนะคะขอบคุณค่ะให้กำลังใจ้กใจหนจ่อยให้กลังใจก็คือ ทุกๆอย่างอะค่ะมันจะมีจุดที่เราเจอกันพอดีอย่างเงี้ยค่ะขอให้เจอจุดที่เจอกันพอดีนะคะขอบคุณค่ะอย่างเงี้ยค่ะเหงื่อแตกเลยเนี่ยลูกขาเหงื่อแตกเลยขอซ้ำเหงื่อหน่อยได้บอกค่ะเวลาคุยเรื่องคนอื่นไม่จะเหงื่อแตกเรื่องนึงค่ะงานแฟร์ตอนนี้ค่ะสี่ปีนาราคนเขาคุบัญชีมาเอออ๋ออะ้างคือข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  เห็นไี่ถามเรื่องคนอื่นเหือแตกเลยอะถามเรื่องพี่เอเหือไม่แตกเลยพูดถึงเรื่องคนอื่นพี่กลัวโอเคได้เลยครับโอเคครับื่องดาวของบัญชีมาคราวนี้คนขายของต่างๆใช่พี่เดี๋ยวว่าในคนอื่นเลยพี่อ่านข่าวเมื่อคืนพี่ก็ยังกลัวเลยอะพี่บอกว่าฉันจะต้องบล็อกทุกคนไม่โอนเงินหาฉันหรือฉันจะทำยังไงดีเนี่ย กลัไปหมดเหมือนกันเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเลยอยากให้ทุกคนอะค่ะหาข้อมูลที่ดีแล้วก็ถูกต้องแล้วก็ป้องกันตัวเองให้ถูกต้องเนี่ยพี่เอก็กำลังหาวิธีตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะเ mm hmm. นี่ยค่ะกลัวกันทุกฝ่ายเลยเนี่ยค่ะ คือจริงๆอ่ะมันมันจะทําแบบนั้น,ม,นมันยากอะค่ะคนเรามันก็โอนเงินทั้งสแกนเนี่ยมันง่ายมันไวอะค่ะยิ่งงานแฟร์มันต้องการคนถัดเปลี่ยนเร็วๆอยเนียค่ะบางทีเนี่ยพี่ก็เลยอาจจะปรึกษาทีมงานว่าเราจะมีวิธีป้องกันยังไงพี่เอฝากผู้ใหญ่นะคะช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะเราแบบหาเช้ากินข้ามอ่ะนะบางทีแบบว่าเอนดูเราบางทีถ้าเขาไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ย<ม>ก็ช่วยให้เขาแบบว่าเร็วๆเหมือนกับเราเป็นโรคกลัวอยู่ด้วยเวลาเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย ก็เลยทำยังไงป้องกันยังไงอเดียทำยังไงให้มอง360องศาแล้วว่ามันตอดภัยที่สุดเอเดียถ้ามองไป180องศาข้างหน้าป้องกันแต่คนมาซื้อแต่เราก็ต้องป้องกันให้ผู้ใหญ่ที่ดูแลด้านรับผิดชอบด้านนี้ค่ะ ทั้งตำรวจทุกคนมาเข้าใจพ่อค้าแม่ขายเห็นอกเห็นใจเงินลงทุนพรุ่งนี้หาเช้ากินข้ามซื้อกะปิน้ำปลามาทําเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นใจพวกเราด้วยเพราะเรา,เพ,รา,เราเพี่เป็นหลายอาชีพเลยคะพี่เลยเข้าใจแม่ค้าพ่อขายแล้วเข้าใจทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะน้องๆก็เหมือนกันนะคะนักข่าวระวังด้วยนะคะเดี๋ยวทําข่าวแล้คนเอินเงินมาให้นะคะบัญชีม้าก็โดนบล็อกเหมือนกันนะลูกฝาไม่ใช่แค่แม่ค้าแม่คาร้าร้านขพี่เอง โบ้างงตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มีแต่พวกตอนแรกๆที่พะโลขายดีมากๆอะค่ะก็มีมิจฉาชีพทำเพจปลอมอะไรเนี้ยค่ะแต่เขาก็ต้องตั้งบัญชีของเขาอันนี้เราก็ต้องเข้าใจทุกฝ่ายนะผู้ใหญ่ทางด้านข้าราชการที่เขาดูแลความปลอดภัยเขาต้องระวังแล้วเราก็ต้องระวังตัวเราเองด้วยคือทุกอย่างต้องระวังซึ่งกันและกันอะไรเนี่ยค่ะนะคะป้องกันดีกว่าแก้เนี่ยค่ะเราไม่ได้หาทางสอบไม่ได้มันเหมือนแล้วเปิดเวลาไหมคะว่า พี่เอว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่นะ่าจะหาวิธีที่จะแก้ไขคลี่คลายให้มันดีที่สุดได้เพราะพี่เอว่าตอนนี้เดือดร้อนกันทุกฝ่ายค่ะเดือดคนที่โดนก็คือคนที่โดนบล็อกก็เดือดร้อนอธนาคารก็โดนว่าก็เดือดร้อนตำรวจก็เดือดร้อนเพราะว่าเพราะฉะนั้นต้องล้อมวงแล้วก็ทํายังไงให้เจอกันตรงกลางให้มันคอมเพลไมทแล้วก็จบทุกอย่างพี่เอว่าแล้วให้มันไวที่สุดแล้วสถานการณ์มันจะได้คลี่คลายแล้วธุรกิจจะได้เดินต่ออย่างนั้นอะ่ะคนขายของก็ไม่อยากขายคนซื้อก็กลัว ตำรวจก็ทํางานยากแบงก์ก็เหนื่อยอย่างเี้ค่ะเพราะฉะนั้นเจอกันตรงกลางแล้วมานั่งคุยกันแล้วเคลียร์จบอย่างเี้ค่ะเหมือนที่เล่าเมื่อกี้ว่ามีแต่แบบว่ามีชาชีพเด็รอมพี่ก็ไปแจ้งเออทางหน่วยไซเบอร์เนี้ค่ะว่าช่วยแบบว่าเพจนี้ไม่ใช่นะคะไปเปิดไม่ใช่อย่างเี้เราก็แจกแกงไปทำจดหมายอย่างเี้แต่ำจมันไม่คยสี ย,ย,ย,ยัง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 ไม่เ,เดี๋ยวนะคะคือหมายถึงว่าพี่เอพี่ก็ไม่ได้รับรู้เรื่องหลังบ้านแต่พี่เอรู้หน้าบ้านว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้พี่ก็จะแก้ไขแค่เหตุการณ์ที่พี่แก้ไขแต่ส่วนข้างหลังบัญชีหรือว่าเลขามือขวามือซ้ายเขาก็ไปเคลียร์กันเองเดี๋ยวะนะคะสำหรับที่บ้านพี่เอพี่เอก็บอกทางทีมงานไปแล้วว่าการอะไรรับเงินโอนอะไรนี้ดูดีๆนะคะเกิด อันนั้นมันอาจจะทําให้เกิดปัญหานี้เกิดขึ้นอย่างนี้ทุกคนก็ระวังกันค่ะแต่ตอนนี้ก็จะรับเงินสดแล้วก็คือปกติจะรับแบบนี้อยู่แล้วอย่างนี้ยค่ะเวลาเหมือนเราแฟร์ค่ะรับตังเงินสดด้วยสแกนด้วยแล้วก็โอนด้วยอย่างนี้พี่ก็กลัวเหมือนกันปัญหานี้จะเกิดขึ้นอย่างนี้ยค่ะนะคะก็ป้องกันไม่ดีกว่าป้องกันนะคะอยากให้ผู้ใหญ่ช่วยช่วยดูแลพวกเราด้วยนะคะแม่ค้าหาเช้ากินข้ามอย่างนี้ค่ะนะคะนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะข้ยบซ้ายมือได้เลยขด้ะดเอะเ่จา